ครัวลุงเอเย็นนี้เสนอ หมูผัดโหระพาครับผมกับไข่ดาว เตรียมหมูเตรียมโหระพา เตรียม กระเทียมพริกขี้หนูสวนนะ ตั้งน้ำมันร้อน นะครับ เสร็จแล้วหมูเอ่อเอากระเทียมกับ พริกขี้หนูที่โขลกไว้ลงไปผัด พอหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่หมูลงไป ผัดพอหมูสะดุ้ง ใส่น้ำล้างครก เสร็จเรียบร้อยก็เทลงไปผัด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 ชิมใส่ใบโหระพาปรุงรสตามชอบ แค่นี้เมนูง่ายๆแค่นี้ก็ทำกินกินอิ่ม สบายรสชาติจะออกหวานนำนะจ๊ะ เรียบร้อยก็มาเจียวไข่ไม่ใช่ทำไข่ดาว